เจมมี่เจมส์ขยี้อีกลงภาพคู่ณิชาแต่สะดุดที่แคปชั่นแบบนี้ ยังแรงต่อเนื่องสำหรับนักแสดงหนุ่มเจมส์ธีรดลหรือเจมมี่เจมส์ หนึ่งในก๊วนเพื่อนสนิทของนางเอกสาวณิชาณัฐนิชา ซึ่งมีวันคล้ายวันเกิดใกล้ๆกันและจัดปาร์ตี้วันเกิดด้วยกันไปเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งในงานนั้นหนุ่มเจมส์ยังได้ฝากคำอวยพรสุดไวรัลให้เพื่อนรักว่า ขอให้คนเฮ่ๆออกไปจากชีวิต ทำเอาณิชาถึงกับรีบเอามือมาปิดปากเพื่อนซีทันที ก่อนที่จะก้มลงไปเป่าเค้กของตัวเอง จากนั้นเจมส์ก็รีบพูดต่อด้วยน้ำเสียงติดตลกว่าอ๋อออกไปแล้ว พร้อมกับเอามือปิดปากตัวเอง ทำเอาบรรดาเพื่อนๆที่อยู่ในงานต่างส่งเสียงหัวเราะและแซวกันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียว ล่าสุดหนุ่มเจมส์ขยี้ต่อด้วยการโพสต์ภาพคู่ณิชาและแคปชั่นว่า สุขสันต์วันเกิดครับเพื่อนรัก ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามา ท่ามกลางคอมเมนต์ของเพื่อนๆในวงการและแฟนๆที่เข้ามาทั้งอวยพรณิชา และแซวประโยคอวยพรสุดแรงของหนุ่มเจมส์